สวัสดีครับ อันนี้มาถึงคลิปที่สองครับ คลิปต่อไปเมื่อกี้คลิปแรกเราตั้งค่า Input มันเข้าไปแล้ว คราวนี้เรามา set alarm ในการตัดต่อ High Low ครับ ก็จะให้มันทำเจ็ดบาร์ตัดกี่ตัดเจ็ดบาร์แล้วก็ต่อที่กี่บาร์หกจุดแปดบาร์อย่างงี้ครับ โอเคครับ เริ่มกันเลยนะครับ กด setup เข้าเหมือนเดิม กดไปเรื่อยๆครับ จนเข้าถึง alarm ครับ พอ alarm แล้วเรามากดฟังก์ชันปุ๊บ แล้วเดี๋ยวเราจะไล่พารามิเตอร์ตามนี้ครับ นี่ครับ เอ หนึ่ง เอส หนึ่ง ที วาย ครับ เราเลือกที่ prox proximity ก็คือเรารับสัญญาณมาจากตัวโน้น อ่าโทษครับ กดผิด เอาใหม่ เข้าไปที่ alarm ครับ กดฟังก์ชัน ตัวแรกเป็น prox ถูกแล้ว ตัวต่อไป เอ หนึ่ง เอส หนึ่ง วี เอ ตั้งแค่เจ็ดครับ ครับลดลงแค่เจ็ดครับ เสร็จแล้วกด enter ไปตัวต่อไป เอ หนึ่ง เอส หนึ่ง เอช แอล คู่มือบอกว่า low ครับ เราเปลี่ยนเป็น low นะ low ตัวต่อไป เอ หนึ่ง เอส สอง ที วาย เป็น none ครับ ถูกแล้ว ตัวต่อไป เอ สอง เอส หนึ่ง ที วาย เป็น prox โอเค ตัวต่อไป เอ สอง เอส หนึ่ง วี เอ เป็นแปดครับ โอเค ตัวต่อไป เอ สอง เอส หนึ่ง เอช แอล เอ สอง เอส หนึ่ง เอช แอล เปลี่ยนเป็น high นะครับ เป็น high อันนี้ทำงานแล้วเห็นไหมครับ แรงดันแรงดันตกทำงานแล้ว อ่า เอส สอง เอ สอง เอส สอง ที วาย เป็น prox เปลี่ยนเป็น prox ครับ P R O C ตัวนี้ Enter เอ สอง เอส สอง วี เอ เอ สอง เอส สอง วี เอ เป็น เจ็ดจุดหนึ่ง เป็น เจ็ด ก็ได้นะ ตั้งเป็น เจ็ด แทน ช่วงนี้เราใช้งานแรงดันไม่ค่อยเยอะ ตัวต่อไป เอ สอง เอส สอง เอช แอล เอ สอง เอส สอง เอช แอล เป็น เป็น high ถูกแล้ว Hysteresis ตัวนี้เป็นเป็นสองนะ เป็นสอง ถ้าเราใช้กับอุณหภูมินะครับ จะเป็นประมาณ ศูนย์จุดสาม แต่ถ้าเกิดเราใช้กับแรงดันจะต้องเปลี่ยน ตัวนี้ก็จะเป็นการให้มันต่อที่ประมาณเท่าไหร่ มันสองคือไม่ใช่สองบาร์ แต่ว่าโปรแกรมจะคำนวณเองว่าประมาณเท่าไหร่นะ ต้องไปเทียบกันเอง ครับตัวต่อไป alarm alarm เป็น none นะครับ none ไม่มีก็เป็น no L แล้วกัน บล็อกเป็น disable D D A D A H A L ในที่นี้เป็นหนึ่งอ่ะลองตั้งหนึ่ง หนึ่งไม่มีก็ผมใส่ค่าค่าเดิมมาแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวลองดูการใช้งานอยู่ก่อน โอเคกด display ออก โอเคครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยด้วยหรือว่าแนะนำแนะนำกลับมาแก้ไขได้นะครับ ขอบคุณมากครับ